เหรียญ1บาท เหรียญนี้ผลิตขึ้นในปี 2459 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 6 ด้านบนซ้าย จะเขียนคำว่ามหาวชิราวุธนะครับ บนขวาจะเขียนคำว่าสยามิน ตรงกลางจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 6 ด้านหลังกลางเหรียญจะเป็นช้างสามเศียรหรือช้างอัยราพตนั่นแหละครับ มีอักษรเขียนว่าสยามรัฐ และบอกปีพ.ศ. 2459 ด้านล่างตรงขอบเหรียญจะระบุชนิดของเหรียญคือ 1 บาทนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้อย่าขัดนะครับ ปล่อยไว้ให้เป็นสภาพผิวลุงๆแบบนี้จะมีราคาที่สูงกว่านะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 บาท ใครมีสวยๆ ส่งมาได้นะครับ